ตามมาอีกฝั่งนะคะ มาอวดมะม่วง มาอวดมะม่วงต้นทั้งต้นมีอยู่ลูกเดียว ลูกเบลเลอร์เบล่านะคะ มะละกอ ป่าหญ้าเหี้ยวหมูเนาะก็แพงได้ไม่ได้ปวดแขน ถั่วพูเรากำลังงามนะคะ ยังไม่ออกดอกเนาะ กำลังจะออกดอก นี่ก็เป็นถั่วพูม่วง ถั่วพูม่วง นี่ใส่กระถางเนาะ กำลังขึ้น อีกไม่นานนางก็คงจะดอก ฝรั่งปลูกใหม่เนาะนางก็เริ่มจะมีดอก แต่น่าจะเป็นดอกที่ว่าไม่ติดลูกเนาะ เข้าสวนตอนเย็นๆนะคะ ขอบคุณที่รับชม นะคะ ขอบคุณที่ ติดตามนะคะ เดินมาดูต้นมะละกอเนาะ มะละกอมี5 6 7 10 กว่าต้นนะป้าแพงปลูกเอาไว้ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่รับชม